สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในวันสุดท้ายของการเดินทางมาพร้อมกับคณะทำงานในโครงการศึกษาตามแนวพระราชดำริด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อการสร้างสรรค์งานศิลปกรรมนะคะวันนี้จะได้นำเสนอการเขียนภาพเด็กชายแบดค่ะซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ปางตองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์วราวุธโตอุระวงศ์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะนำเสนอแบบไหนคะสำหรับน้องในวันนี้
เป็นวิธีการของเทคนิคของสีน้ำมันการเขียนสีน้ำมันครับแล้วก็เป็นภาพคนเต็มตัว
ค่ะ
อยู่ที่อยู่ในบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติของโรงเรียนเขานะครับ
ค่ะจะใช้เวลานานไหมคะ
ก็มันเป็นภาพที่เขียนสดในสถานที่จริงเนี่ย มันก็ควรที่จะมีเวลา จำกัดก็ไม่น่าจะเกินสักสามชั่วโมงครับ
อาจารย์วราวุธใช้ดินสอร่างภาพโดยเริ่มที่ศีรษะเพื่อวางตำแหน่งอวัยวะบนใบหน้าและไล่เส้นร่างภาพต่อลงมาที่ลำตัวและแขนตลอดจนขาและเท้าโดยเป็นการนำเสนอภาพเพื่อแทนสายตาของผู้ใหญ่มองลงมาที่เด็ก จากนั้นจึงกลับมาให้รายละเอียดด้วยการลากเส้นเพื่อกำหนดอวัยวะบนใบหน้ารวมทั้งลำตัวแขนและขาอีกครั้งเพื่อให้ได้สัดส่วนที่ถูกต้อง ซึ่งอาจารย์วราวุธบอกว่าการร่างภาพคนควรจะต้องจับจุดเด่นของแต่ละคนให้ได้
เป็นสิ่งสำคัญเลยการที่เราจะเขียนรูปคนนะเราควรที่จะดึงลักษณะเฉพาะของเขาแล้วก็ความความ แรงปะทะของเราที่เราดูดูเขาอะไรเงี้ยว่าเราคิดยังไงรู้สึกยังไงเราก็ถ่ายทอดออกมาได้
ค่ะ เมื่อร่างภาพแล้วอาจารย์วราวุธจึงเริ่มลงสีที่ใบหน้าโดยใช้แปรงแตะสีน้ำตาลเป็นเงาและเว้นส่วนที่เป็นแสงที่ส่องเข้ามาทางขวาของภาพ และใช้สีเดียวกันระบายสีมือและเท้าทั้งสองข้าง จากนั้นจึงใช้สีดำลงเส้นรอบดวงตาและคิ้ว และใช้สีน้ำตาลแดงลงสีริมฝีปาก ก่อนที่จะใช้แปรงขนาดใหญ่ลงสีทรงผมด้วยสีน้ำตาลโดยตวัดแปรงไปในทิศทางเดียวกับทรงผมและกลับมาให้แสงที่มือด้วยสีน้ำตาลอ่อน อาจารย์วราวุธใช้สีน้ำตาลเข้มเกลี่ยสีเงาที่กรอบหน้าและใบหูจากนั้นจึงใช้แปรงขนาดใหญ่ลงสีเสื้อและกางเกงด้วยสีเหลืองและระบายเติมเงาเสื้อผ้าด้วยสีน้ำตาลแล้วใช้สีเหลืองอ่อนแต้มลงไปบริเวณที่แสงส่องลงมาสัมผัสกับเสื้อและกางเกง ก่อนที่จะลงสีรองเท้าฟองน้ำทั้งสองข้างด้วยสีชมพู ส่วนที่นั่งไม้ไผ่อาจารย์วราวุธใช้สีเหลืองอ่อนระบายเป็นสีพื้นชั้นแรกแล้วเติมเงาด้วยสีน้ำตาลดำ
ก็ สีแสงและเงาต่างๆเนี่ยมันมันมันเป็นอะไรที่มันคู่กันทั้งหมดมันสัมพันธ์กันทั้งหมดการที่ดึง สิ่งทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเนี่ยเราก็ควรที่จะ ใช้วิธีการ ปัดป้ายไปให้มันดูอิสระมันก็จะดูสนุก
อาจารย์วราวุธกลับมาใช้พู่กันขนาดเล็กเก็บรายละเอียดเส้นผม โดยเติมแสงที่ด้านซ้ายด้วยสีน้ำตาลอ่อน แล้วตวัดสีเขียว สีน้ำตาล เพื่อสร้างบรรยากาศของต้นไม้โดยรอบ จากนั้นจึงใช้สีเขียวหลายเฉด ปาดเป็นรูปทรงของใบไม้และต้นไม้ในระยะหลัง ก่อนที่จะเติมสีบรรยากาศพื้นหลังที่ไกลออกไปด้วยสีเทาและเขียว
อาจจะเน้นกลุ่มสีที่เป็นคู่ตรงข้ามอย่างเช่น เหลืองม่วงอะไรเงี้ยครับเข้ามาช่วยในการสร้างบรรยากาศของภาพหรือว่านำสีของเสื้อผ้าชุดของ เนี่ยเด็กคนนี้ก็เข้ามากระจายอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ภาพดู ดูมีความกลมกลืนกันมากขึ้น
สำหรับงานชิ้นนี้นะคะ เป็นการนำเสนอให้เห็นถึงความสำคัญของบุคคลมากพอๆกับสิ่งแวดล้อมที่เขานั่งอยู่เลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าการเขียนคนสดในสถานที่จริงเนี่ยเราก็ควรที่จะให้ความสำคัญทั้งสองอย่างก็คือทั้งคนและสภาพแวดล้อมครับ
ค่ะ ซึ่งงานชิ้นนี้นะคะจะถูกนำไปจัดแสดงอีกครั้งในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมค่ะ แล้วจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์วราวุธมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี้ค่ะอาจารย์